มันไม่มีหรอกว่าทุกวิกฤตจะไม่มีโอกาสผมมองนะเราคิดให้ต่างแล้วก็ทุกวิกฤตก็มีโอกาส เศรษฐกิจเปลี่ยนการบริหารงานก็ต้องเปลี่ยนนโยบายเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนตามนโยบาย พี ซี เองเนี่ยเราเป็นบริษัท holding นะครับก็จะมีลูกทั้งหมดห้าตัว ก็จะมีหนึ่งเป็น New Bio Diesel ก็จะเป็นตัวโรงกลั่น บี ร้อย กับน้ำมันกิน นะครับแล้วก็ตัว Paco เป็นบริษัท trading นะครับซึ่งเป็น trade น้ำมันปาล์มทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวถัดมาเนี่ยก็จะเป็น พี ซี หรือเพชรศรีวิชัยตัวนี้จะเป็นโลจิสติกทางด้านรถนะครับรถน้ำมัน นะครับแล้วก็ พี ซี Marine ก็จะเป็นธุรกิจทางด้านเรือ นะครับเรือน้ำมันเรือ bulk cargo general cargo อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็น พี เค Marine ตัว พี เค Marine เนี่ยจะเป็น tank farm warehouse แล้วก็ท่าเรือมีสองที่สุราษฎร์กับกรุงเทพนะครับแล้วก็จะเป็นพื้นที่กองเก็บ คือแนวคิดตอนนั้นเนี่ยเมื่อสามปีหรือสี่ปีที่แล้วครับผมกับครอบครัวเนี่ยเราคิดว่าธุรกิจปาล์มเนี่ย ไปต่อในอนาคตได้หรือเปล่าพอเราสรุปกันได้ว่าโอเค มันไปต่อได้เพราะจริงๆแล้วตัวน้ำมันปาล์มเนี่ยมันไปทำได้อีกหลายอย่างมันไปต่อยอดได้อีกหลายหลาย product นะครับเราก็เลยมองว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ย การที่จะสร้างความยั่งยืน ให้แก่ธุรกิจนี้เนี่ย มันก็ควรจะต้องเอาไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ใช่ไหมครับ ดังนั้นหลังจากนั้นเนี่ยเราก็โอเคถ้าอย่างนั้น ตกลงกันว่าในครอบครัวลงมตินะครับว่าโอเคเราจะเอาบริษัทเข้าตลาดแล้วก็สร้างความยั่งยืนต่อเนื่องนะครับให้แก่ธุรกิจปาล์ม แล้วก็ตัว Family ด้วยนะ มันก็แตกต่างกันเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้มันเป็น Family Business เนาะ เพราะว่า Family Business เนี่ยมันก็จะเป็นทรงเหมือนเถ้าแก่ใช่ไหมครับก็คือทางคุณประกิตเองเนี่ยก็จะเป็นคนสั่งการเกือบทุกอย่างถูกไหมครับแล้วเราเนี่ยที่เป็นลูกๆเนี่ยก็จะมีหน้าที่รับนโยบายมานะครับมันก็จะค่อนข้างแบบ บริหารงานเนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนกันเลย นะครับกับการเข้าตลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราปรับโครงสร้างจาก Family Business เนี่ยมาเป็นตัวที่มันเป็น standardize มากขึ้นเนี่ย มันก็ทำให้การบริหารงานเนี่ยง่ายขึ้น และมันรู้ชัดเจนว่าการจะสร้างความยั่งยืนเนี่ย มันสามารถเป็นไปได้ใช่ไหมครับเพราะว่ามันก็จะมีโครงสร้างเรียบร้อยเลย แผนในระยะสามปีเนี่ยเราก็มองว่าหลังจากที่เราเข้ามาจดทะเบียนในตลาดแล้วเนี่ย เราก็ต้องการพัฒนาตัว Product Palm นะครับให้มันมี ประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยตัวปาล์มเนี่ยมันอยู่ในทุก sector ของคนอยู่แล้วใช่ไหมครับพวก consumer product ผงซักฟอกใช่ไหมครับแล้วก็พวก ตัว food product ก็เป็นเอาไปทำช็อกโกแลตแล้วก็ตัวพลังงานนะครับและอีกตัวหนึ่งก็เป็น raw mat เป้าเราเนี่ยในสามปีเราก็ต้องการต่อยอดตัว product ปาล์มทั้งหมดให้ถึง end user นะครับแล้วก็เพิ่ม margin ในตัว ของ raw mat แล้วก็ตัวของปาล์มเองเนี่ยครับให้มากขึ้นนะครับ ปัญหาเนี่ยมันก็จะมีแค่ช่วงที่มัน เป็นโควิดถูกไหมครับเพราะว่าโควิดเนี่ยพอสถานการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวครับ มันก็มีสิทธิ์ทำให้เราขาดทุนได้ราคาปาล์มเนี่ยมันไหลขึ้นเร็วมากไม่ถึงเดือนอ่ะจาก สามสิบกว่าบาทสี่สิบกว่าบาทไปหกสิบเกือบเจ็ดสิบอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นอีกอาทิตย์สองอาทิตย์อ่ะก็ไหลไหลลงกลับมา เพราะฉะนั้นคือมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบ เราไม่สามารถคาดเดาได้เราก็เลยปรับเปลี่ยนนโยบายในการบริหารเราก็มีบทเรียนแล้วมันไม่มีอะไรแน่นอนไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าสงครามเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทางการบริหารเราตอนนี้เราก็จะมี พวกสต็อก เก็บไว้นะครับเพื่อให้เพียงพอกับการใช้งานของเรา ตัวเอลนิโญเนี่ยเมื่อปีที่แล้วมาถึงปีนี้เนี่ยมันส่งผลอยู่แล้วครับ คือ ปาล์มสุกแดด ถูกไหมครับก็คือคนตัดเนี่ยเขาก็จะดูแค่ภายนอกถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอแดดมันแรงเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้ ข้างนอกเนี่ยดูสุก แต่ข้างในเนี่ยไม่สุกอันนี้มันก็จะเป็นปัญหาทำให้ตัวยิวของการผลิตมันน้อยลงใช่ไหมครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยถามว่าเข้าลานินญา ปาล์มชอบฝนอยู่แล้วมันก็มีผลที่ดี ใช่ไหมครับต่อตัวน้ำมันปาล์มเอง นะครับก็ผลผลิตก็ปีหน้าผลผลิตก็น่าจะดีขึ้น นโยบายทรัมป์เนี่ย เขาต้องการบริโภคทุกอย่างอยู่ในประเทศเขาถูกไหมครับให้ผลิตพลังงานเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ fossil fuel ก็เพื่อที่จะให้ต้นทุนพลังงานมันถูกลงแล้วก็ไม่ให้ต่างด้าวเข้ามาในประเทศเพื่อ ที่จะ ให้ตัว employee employment rate เนี่ยในประเทศและชาวอเมริกันเองอ่ะสูงขึ้น นั่นแปลว่าพอพลังงานถูก wage เพิ่มขึ้น ถูกไหมครับแล้วก็ตัว soybean ก็คือตัวถั่วเหลืองเองเนี่ยเขาก็ให้ปลูกมากขึ้นทำให้ราคาของ soybean เนี่ย ในประเทศถูก ถูกเสร็จปุ๊บ พวกกาก ถั่วเหลืองและอื่นๆก็ feed ให้เข้ากับตัว farmers ก็พวก เขาเรียกว่า เลี้ยงวัวเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ต้นทุนหมูต้นทุนไก่ ก็จะถูกอีกแต่ wage minimum wage เพิ่มขึ้นแสดงว่าเขาต้องการกระตุ้นให้เศรษฐกิจ มันกระเตื้องใช่ไหมครับเพื่อให้คนเนี่ยสามารถได้ซื้อของถูกกินของถูกแล้วก็ใช้พลังงานถูก เพื่อให้ค่า ซี พี ไอ กับ PCE เนี่ยมันขึ้นถูกไหมครับอันนั้นคือนโยบายเขานะครับในจังหวะนี้เนี่ยผมถามว่ามันมีผลกระทบกับเราไหมทางด้านตัวปาล์มเนี่ยไม่ได้มีในมุมมองครับเพราะว่า กีดกันทางการค้ากับจีนเนี่ยก็น่าจะเกิดขึ้น นะครับแต่ว่าแรงกว่าช่วงที่เขาเป็นรอบสมัยแรกไหมเนี่ย อันเนี้ยเราต้องรอดูปีหน้าแต่มุมมองเนี่ยก็คือว่าจีนก็อาจจะนำเข้าตัวซอยบีน จากอเมริกาเนี่ยน้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยของที่ใกล้เขาที่สุดเนี่ย ก็คือน้ำมันปาล์ม ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันปาล์มเนี่ย มัน น่าจะมีแนวโน้มที่ดี ในในในปีสองปีนี้นะครับ สมัยก่อนเนี่ยผมโดนบังคับให้ต้องติดตาม ทางคุณพ่อเองเนี่ย ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เก้าขวบสิบขวบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตั้งแต่สมัยเรียนแบบ ไฮสคูลเลยนะครับตีหนึ่งตีสองแกจะไปผมก็ต้องไปผมก็จะคลุกคลีกับพนักงานมาตั้งแต่เด็กแล้วก็พนักงานส่วนใหญ่เนี่ยหลังจากที่เราปรับเปลี่ยนโครงสร้างบริษัททุกคนก็สามารถพัฒนาศักยภาพตัวเองได้ตัวผมเองเนี่ย ที่เข้ามาบริหารงานเนี่ยก็ทำมาสิบปีแล้วเศรษฐกิจเปลี่ยนการบริหารงานก็ต้องเปลี่ยน นโยบายเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยน ตามนโยบายบริหารพนักงานเองเนี่ยผมจะเน้นทีมเวิร์กเป็นหลักเราไม่ได้เก่งไปทุกอย่างใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องอาศัย ทุกคนน่ะก็ช่วยกันผมว่าแต่ละคนทุกคนมีความคิดเขาเรียกว่าที่แตกต่างอ่ะแต่ว่า เราในฐานะคนกลางอ่ะ เราจะเอาความคิดของทุกคนน่ะมารวมแล้วก็วิเคราะห์แล้วไปใช้ในการบริหารยังไงอันนี้สำคัญในมุมมองผมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมให้พนักงานทุกคนเนี่ย ให้ความคิดมาเลย ไอเดียเข้ามาเลยไม่ได้ติด ยิ่งไอเดียเยอะเนี่ยยิ่งมี information เยอะครับในการคิดแล้วก็วิเคราะห์ว่า เฮ้ยคนนี้เป็นอย่างนี้เฮ้ยคนนี้ให้ความคิดมาอย่างนี้ เรา เราว่ายังไงดีใช่ไหมครับเพราะสุดท้ายคนตัดสินใจเป็นเรา ครับแนวคิดของคุณพ่อเนี่ยแกก็จะบอกเสมอว่า มองอะไรแล้วเนี่ยต้องมองให้รู้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยเป็นโอกาสหรือเปล่าก็คือไม่ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่ต่างประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีโอกาสอยู่เสมอครับอันนี้อาจจะลำบากไอ้อันนี้ดูแล้วแบบเอ้ยเขาทำไมเขาถึงทำแบบนี้เราต้องตั้งคำถามตัวเองครับถ้าเกิดเรา ไม่ทำแบบนี้แล้วเรา ดัดแปลงได้ไหมหรือว่า improvise เพิ่มได้ไหมหรือว่าต่อยอดจากสิ่งที่เขาทำได้หรือเปล่า โดยที่ไม่ไปแย่งตลาดเขานะครับสมมติว่า market share คุณอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ market share ผม ห้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ผมคิดคือเอ้ยผมไม่แย่ง market share คุณนะแต่ผมจะไป สร้าง market share ที่อื่นหรือ improvise สิ่งใหม่ๆเพิ่มขึ้นไปเพื่อต่อยอด เราจะไม่เอาตัวเองไปแย่ง market share คุณเพราะเหมือนกับเหมือนกับผมก็เอาเงินคุณมาแล้วเดี๋ยวสักวันหนึ่งคุณก็ ก็ต้องมาเอาเงินผมคืนไหม เพราะว่ามันก็สวิชกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วถามว่ามันจะโตยังไงถ้าโตอ่ะมันต้องโตโดยที่ไม่ได้แย่ง market share คนอื่นถูกป่ะมันก็ต้องไปแย่งต่างประเทศไหม อย่ามาแย่งในประเทศไทยถูกไหมครับก็คิดให้ต่างนะครับแล้วก็ทุกวิกฤตก็มีโอกาสใช่ไหมครับเพราะว่ามันไม่มีหรอกว่าทุกวิกฤตจะไม่มีโอกาสอะผมมองนะ